สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา ดูเตียงไฟฟ้านะครับ ก็มาที่โรงพยาบาลไม่มีอะไรทำก็เลยเห็นเตียงไฟฟ้า นะครับอันดับแรก ถ้าว่าเตียงไฟฟ้ามันต้องมี ครับก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟก็โยงยาวเข้าไป อันนี้ก็น่าจะเป็นมอเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นที่บังคับ ก็มีมอเตอร์1ตัว2ตัว3ตัวนะครับที่เห็นหลักๆ อันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับล้อ360องศา ส่วนอันนี้จะเป็น ล้อที่เวลามันชน ถ้ามันชนผนังหรือว่าชนเหลี่ยมชนอะไรมันก็จะ ไม่ทำให้กระแทกแรงครับ เหล็กก็จะประมาณเหล็กบางนะครับประมาณ 1.2 มิลนะครับ เนี่ยมีทั้ง4มุมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ให้ผู้ป่วยกลิ้ง ลงนะครับ เนี่ยมีลูกปืนด้วยครับวัดระดับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเตียงครับ ก็ดูไปนะครับว่างๆ ดูว่าเตียงไฟฟ้าเขาทำยังไงบ้างครับ เผื่อมีคนที่ไม่ได้สังเกตแล้วก็ มา เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นระบบ นะครับ ต่อไปก็เป็นปุ่มบังคับนะครับ ปุ่มบังคับก็จะมีอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรที่ไม่ให้คนไข้ประกับฝาข้างเนาะ ไม่ให้คนไข้กลิ้ง หรือดิ้น ตกเตียงนะครับ ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ค่อยลดลงอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะ พอลดลงปุ๊บ เตียงมันก็จะลงอยู่นี้นะครับ แต่พอเราจะเอาขึ้นเราก็ดึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีที่วัดระดับ มีลูกปืน ลูกเหล็กนะครับ เล็กๆนะครับ ก็จะมี 80 องศานะครับ มี 80 องศานะครับ ความชัน ตอนนี้อยู่ที่ 20 นะครับ ดูที่ลูกปืนนะครับ ลองบังคับดูนะครับ เปิดปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็นหัวเตียงครับ อันนี้จืดนี่ครับ
โอ
ลูก้ปืนก็เลื่อนนะครับ
ย
ขึ้น
โอ้
อันนี้ เป็นกลางตรงกลางนะครับ อันนี้เอียงซ้ายเอียงขวาอันใหญ่นะครับ อันนี้ก็ยกบนล่างนะครับ ตัวนี้ก็มีประกับ ข้าง ก็มีลูกปืนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวบังคับมือนะครับสำหรับผู้ป่วยหรือว่าก็ อันเดียวกันนะครับ
มันสิวิ่งอยู่บ่
เป็นอันเดียวกัน มีทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนั้นและฝั่งนี้ นะครับ นี่ครับ ข้างในก็มีที่ให้ผู้ป่วยกดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ข้างนอกก็มี นี่ครับ รูปเตียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเรากดเราปล่อยมันก็ มีตัวนี้ครับ ซับ แรงกันกระแทกที่ค่อยๆไม่ให้ มันดีดแรงนะครับ แล้วก็จะมีเบรก ตัวนี้จะเป็นเบรกถ้าเหยียบสีเขียวมันก็จะไปได้ถ้าเหยียบตัวนี้ มันก็จะ ล็อกเตียงไว้นะครับ มีทั้งหมดอยู่4ล้อนะครับล้อ360องศา4ล้อ อันนี้ไม่รู้ห้อยน่าจะห้อยถุงปัสสาวะ ดูระบบเตียงนะครับ เทสอันนี้ก่อน ปึ๊บ วืบนะครับ
โอ้ย
ไฟก็220โวลต์ไฟบ้านเราเนี่ยแหละครับ เบรกก็จะมี2ฝั่งนะครับข้างหน้าไม่มีเบรกนะครับมี2ฝั่ง มีแต่ข้างหลัง ข้าง ที่เราเอาเท้าเหยียบ ที่ เหยียบเท้ามานะครับ
เขาลงเขาสิเข้าห้องน้ำ
ก็ พอเพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ